มีไก่แม่แน่เฮียเอาไก่แม่มาบะสดีครับไปนองครับวันนี้ตอนเช้าเฮียพามนัซไฮมาตอกไก่ครับไก่ไก่เฮียนิ่งเลยนะครับเฮียนิ่งแล้ว,ลวไก่ออนครับ คนซะยิงแถวนี้เนะครับไก่ต่อครับเหี่ย <c oughs> ต่อไก่มาที่นี่นะครับยิงถือแล้วนะครับยิงแถวในนักพี่น้องครับเหยียนยิงไก่เหยียนยิงไก่ถือเลย ไก่เฮียไก่อ่อนนะครับเดียนเดียนยิงหน่อยนะครับมีไก่แม่แนะ่เฮียเอาไก่แม่มา <c oughs>